สวัสดีค่ะ สวัสดีวันตรุษจีน สวัสดีวันปีใหม่จีนนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีเลยนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีทองสำหรับทุกคนนะคะ แล้ววันนี้จิ๊บเนี่ยจะขอแวะมาแจ้งข่าวสารเรื่อง Medileen นิดนึง ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสที่แบบแรงมากนะคะ ก็คือว่า Medileen เนี่ยหลายคนสงสัยว่ามันมีกี่ตัวอะไรเงี้ย Medileen มีสองตัวนะคะ ทั้งสองตัวใช้อ่าตัวแรกเนี่ยเป็น Stem Cell Growth Factor เข้มข้นก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสามใส่เฉพาะชนิดที่ผ่านการเคลมวิจัยแล้วว่าได้ผลจริงนะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยเป็น anti acne นะคะ เป็นตัว อะไรนะ retinaldehyde นะคะ ซึ่ง retinaldehyde เนี่ยเจ็ดแลบทั่วโลกเท่านั้นนะคะที่ผลิตได้ แล้วก็แลบของแลบที่ผลิต Medileen เนี่ยเขาก็ผลิต retinaldehyde ได้นะคะ ก็มีสองตัวเท่านั้นคือตัวสิวกับตัว Stem Cell Growth Factor และ Stem Cell Growth Factor เนี่ย ก็คือสำหรับคนที่เป็นสิวและหลุมสิวหนักๆเลยนะคะสำหรับคนที่สิวผิวหนักๆเลยเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้สองตัวคู่กัน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีสิวเนี่ยแนะนำให้ใช้ Growth Factor ตัวเดียวนะคะ ก็คือผิวดีเลย เดี๋ยวนี้ให้ดูรีวิวอันนึงเพิ่งได้มาเมื่อวานเอง คือแบบสุดยอดมากๆ นี่ค่ะ เพิ่งได้มาเมื่อวานแบบเห็นไหมว่าแบบตรงเนี้ยรูปแรกที่เขาแบบเอ่อเป็นเนี่ยคือเขาไปเลเซอร์หนวดมานะคะ ที่โรงพยาบาลกับอาจารย์หมอเลยนะคะ เลเซอร์แล้วก็ปรากฏว่าเนื้อตรงเนี้ยแบบหลุดไปแล้วก็เหมือนคุณหมอใช้แบบเลเซอร์ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะ ก็เนื้อหลุดไปแล้วก็แบบเป็นหนองนะคะ ก็ อ่าจิ๊บก็ส่งไปให้เขาใช้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วแหละ แล้วก็พอใช้ไปประมาณหนึ่ง week นะคะ ก็เนื้อจากที่แบบ เป็นเปิดอย่างเงี้ยก็คือปิดลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้สี่ week ก็คือเนื้อปิดแต่ว่าผิวยังไม่ได้เรียบเท่าที่ควรนะคะ ก็อีกสองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูใหม่นะ แล้วคนถามว่าแล้วทำไมมันถึงหายขนาดนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่า อ่าแผลเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยคือการใช้เซลล์ซ่อมเซลล์ก็เหมือนอย่างอย่างการที่แบบเราบินไปฉีดสเต็มเซลล์ที่เมืองนอกนะคะ เพื่อแบบฟื้นฟูระบบอวัยวะภายในอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือใช้เซลล์บำบัดเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย growth factor เนี่ยก็เป็นเซลล์ที่จะพูดว่าสำหรับพวก medical skin care นะคะในในหมวด stem cell ทั้งหลายเนี่ย stem cell growth factor จะเป็น stem cell ที่ดีที่สุดเพราะว่าสกัดจาก ผิวผิวและเลือดของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วเอามาเพาะเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือพูดกันง่ายๆเลยว่าใช้เซลล์ของมนุษย์ซ่อมเซลล์มนุษย์ด้วยกันมันก็เลยหายเร็วนะคะ ส่วน retinaldehyde เนี่ยมันก็คือทำไมสิวถึงหายเร็วนะคะ เพราะว่ามันเข้าไปรักษา สิวถึงต้นตอของสิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยหายเร็ว แล้วก็หลายๆคนถามมาว่าวางจำหน่ายในราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้คือ ตอนที่เปิดตัวเนี่ยน่าจะน่าจะมีโปรโมชั่นนะคะ อาจจะอยู่ที่ ตัวสิวนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงเลย เพราะว่าใช้ได้เช้าเย็นแล้วก็ตัวเดียวเอาอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตัว Stem Cell Growth Factor เนี่ย ก็ถูกมากๆ เพราะว่าแล้วที่สำคัญเนี่ยคือของ Medileen เนี่ยใส่เฉพาะตัวที่ออกฤทธิ์ได้จริง แล้วก็มีผลวิจัยยืนยันจริงนะคะ ว่าออกฤทธิ์ไม่ได้ใส่จำนวนมาก เพราะว่าจำนวนมากเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลดีหรือไม่ดีต่อร่างกายนะคะ เพราะว่ายังไม่มีวิจัยรับรองนะคะ แล้วก็ใส่ในปริมาณที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้มีเอกสารยืนยันชัดเจนว่าใส่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณความเข้มข้นเยอะมาก ไม่มีน้ำหอมนะคะ ก็ค่ะราคาเปิดตัวน่าจะอยู่ที่ สองพัน สองพัน เท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ แต่แต่ราคาที่จะขายในพารากอนกับ เอ็มโพเรียมจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย ค่ะ แต่ขายออนไลน์น่าจะอยู่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือไงไม่รู้จำไม่ได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือคุ้มมากๆเลย สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดใครรู้จัก Stem Cell Growth Factor เนี่ยก็จะรู้ว่าแบบราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือต้องการเอามาเปิดตลาดในไทย แล้วก็ให้แบบหลายๆคนได้แบบลองใช้ก่อนอะไรเงี้ย แต่ต้องขอยืนยันตรงนี้นะคะว่ามันเป็นแค่ราคาโปรโมชั่นในช่วงแรกเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบ The Exclusive Club เนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ส่วนคนที่อยากจะเป็นตัวแทนแบบ Silver ที่รับไปจาก The Exclusive อีกทีหนึ่งสามารถติดต่อได้ที่ The Exclusive Club เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดอยากจะได้เนี่ยต้องจองแต่วันนี้เพราะว่าของเนี่ยสองเดือนเนี่ยเต็มแล้วนะคะ แล้วก็เมษาเนี่ย ของที่เข้ามาเนี่ยก็ก็ถูกจองไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ยังไงใครจะเป็นตัวแทนก็ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ